น้องกาละแมจะชวนพวกเรานะคะไปชมครอบครัวครอบครัวหนึ่งระหว่างคุณพ่อกับคุณลูกนะคะ
อ่า ครับ
แล้วก็คุณพ่อนี่ถ้าเอ่ยชื่อทุกคนต้องนึกถึงใบหน้าเปื้อนยิ้ม
คุณพ่ออุดม
ค่ะ
ชวนชื่นนะครับจะควงมากับลูกสาวคนโปรดคนสวยเลยนะครับคุณจอยชวนชื่นนะฮะสาเหตุที่คุณพ่ออุดมนี้ต้องหน้าเปื้อนยิ้มตลอดเวลา
เพราะว่าอะไรคะ
ธรรมชาติเขาส่งเสริมฮะเพราะคุณพ่อนี่ถือได้ว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวใหญ่นะครับเมีย4ลูก15
เดี๋ยวเอาใหม่นะคะเมียเท่าไหร่นะคะ
เมีย 4 ลูก
เมีย 4 ลูก
15ครับ
โอ้ต้องหัวเราะทั้งวันละค่ะลูก15คนเนี่ยค่ะ
ไม่เปื้อนยิ้มก็ต้องว่าไม่รู้จะว่าไงแล้วนะฮะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคุณพ่ออุดมเนี่ยท่านมีกลเม็ดเด็ดพรายในการบริหารทั้งเวลาในฐานะเป็นสามีและเป็นพ่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างไร
4 คนอยู่ในบ้านเดียวกัน
โอ้โห
แล้วลูกเต้าก็คือขละไปหมดเลย
เยอะไปหมดเลยพี่จอยคิดว่าพ่อเรามีเสน่ห์ไหม
เยอะมาก อืม
มีสิไม่มีจะอู้ไม่ใช่ว่าเมียแค่สี่นะที่ยังไม่มีลูกเนี่ยเป็นร้อยนะคะคุณ
ฮะ นี่ยังไม่ เป็นร้อยเลยเหรอพ่อ
ที่จำได้เนี่ยแม่บอกว่าที่พามาบ้านเนี่ยมาตลอดเปลี่ยนหน้ามาตลอดนะ
ที่จะ
โอ้ย
ที่ไม่มีลูกนะแล้วก็เลิกลากันไปมีมาตลอดนะ
คือเราเนี่ยไม่ชอบหรอกเขามาชอบเราเอง
เขาไม่ชอบเขาไม่ชอบเราเอง
ช่วยไม่ได้จริงๆ
ช่วยไม่ได้
รูปหล่อว่างั้นเถอะ
หล่อมากนะลูก
โอ้โห
ตอนนั้นพ่อหล่อมากนะ
พ่อ
ก็ดูสิตกมาถึง
อย่าหล่อมากหนูจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว
หล่อหรือไม่หล่อเนี่ยแม่เขาเนี่ยหนีมาหัดลิเกที่บ้าน
สวัสดีค่
สวัสดี
ค
ะ
ค่ะ
รับ
โอ้โห ปิ๊งเหมือนเดิม พี่จอยนะคะ
นึกว่าชมพ่อ
แหมคุณพ่อถามจริงๆอย่าหาว่าหยาบคายเลยนะ
ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคุณพ่อคะ
อายุเหรอครับเป็นตัวเลขจะไปถามมันทำไม
เอาเผื่อไว้แทงหวยงวดหน้ากับพ่อ
อุ้ย แหมอายุพ่อออกไปแล้ว
พ่อก็บอกไปสิ79
ฮะ
79โอ้ย
โ
นี่
อะไรพ่อ
ห
เดี๋ยวตีตาย
เท่าไหร่คะพ่อ
แค่69โกงตั้ง10 ปี
69พ่อจะ7แล้วเหรอจะขึ้นเลข7 แล้ว
จะ 7 ครับปีหน้าขึ้นเลข7 แล้ว
อีกสองเดือนนี่ก็7แล้วพ่อพ่อก็บอกไปเลย70
หย่อนไว้
เมษาเดือนปีหน้านู่น
โอ้โ
อ๋
แม่
ห
อถามใครใครถามก็69มาโดยตลอด
เนี่ยหลายปีแล้ว69
มาตา
69ไม่ไป70สักที
พ่อคะแต่ข้อมูลหนูได้มาว่าพี่จะเรียกพ่อพี่
อุ้ย
<laughs> เอาพ่อเถอะ
พ่อ
แต่พี่ก็ดีเหมือนกันนะ
อันนี้ พ่อเนี่ยนะไม่เจ้าชู้แต่มีเมีย4ลูก15พ่อคะเท็จจริงประการใดคะ
อันนี้มันเป็น ข่าวจำเป็นนะมั้งครับ
มันเป็นเหตุการณ์บังคับเหรอคะพ่อ
เหตุการณ์บางเหตุการณ์มันพาไปอะครับ
โอ้โหพ่อฉันกล้าพูดนะเหตุการณ์มันพาไปเนี่ย
อ๋อ
คือสมัยก่อนผมเป็นเด็กๆแล้วก็ครอบครัวยากจนน่ะ
ค่ะ
พอมีแฟนแล้วก็ต้องหาเงิน
ค่ะ
ทีนี้เงินมันก็หายากไง ก็เราเป็นศิลปินก็หอบ เสื้อผ้าตัวเดียวผจญโชค
ค่ะ
ไปใต้มั่งไปเหนือมั่งหาเงินมาส่งเมีย เพื่อจะเลี้ยงลูก
ค่ะ
ทีนี้พอไปนานๆเข้านะเข้าไอ้ความว้าเหวฮะก็เจอผู้หญิง
อ๋อ
แล้วมีผู้หญิงก็มาถูกใจมาเอาอกเอาใจเราอย่างเงี้ย
คือเราเนี่ยไม่ชอบหรอกเขามาชอบเราเอง
เราไม่ชอบเขาไม่ชอบเราเอง
ช่วยไม่ได้จริงๆ
ช่วยไม่ได้
รูปหล่อว่างั้นเถอะ
หล่อมากนะลูก
โอ้โห
ตอนนั้นพ่อหล่อมากนะ
พ่อ
ก็ดูสิตกมาถึง
อย่าหล่อมากหนูจะทนไม่ไหวแล้ว
หล่อหรือไม่หล่อเนี่ยแม่เขาเนี่ยหนีมาหัดลิเกที่บ้าน
โอ้
แม่พี่จอย
ที่ตอนที่
จริง ครอบครัวแม่นี่เขาโอ้ผู้ดิบผู้ดีนะคะ
ผู้ดีผู้ดีมาก
ไฮโซก็หรู
ไฮโซอ๋อ
จ้า
มาชอบพระเอกลิเก
มาชอบพระเอกลิเก
เชื้อเขาเชื้อหม่อมด้วยนะ
หม่อมเลยเหรอคะ
หม่อมเจ้าเลยนะ
อืม
จริงเปล่า
ใช่จริง
จริง แล้วเนี่ยมา
พี่ก็มีเชื้อสิเนี่ย
ๆเชื้อ
มีหลายดวงอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ
ไม่รู้เลย
นั่นเหาแล้วค่ะพี่คะ
เอาแล้ว
นี่ตกลงว่าแต่พี่จอยนี่เป็นลูกแม่แรก
แม่แรก
แม่แรก
โอ้โห
แม่แรกคนที่หก
ดั้งเดิม ฮะฮะฮะอะไรนะ
แม่แรกคนที่หก
คนที่หก
แม่แรกคนที่หก
หมายถึงพี่จอยเป็นลูกคนที่หก
แม่ คนที่หก
อ๋อตกใจนึกว่า
อ๋อ
แม่แรกแต่เป็นลูกสาวคนที่หก
แม่หนูเป็นคนที่หก
อ๋อ
อ๋อแล้วไป
ในแม่แรกนี่มีลูกกี่คนคะ
มี8 คนครับ
8 คนที่เรารู้จักก็มีคนโตเลย
คนโตที่ตีกลองชื่อสุวัฒน์
ชื่อวัดชื่อพี่วัด แล้วมาพี่จุ๋มแฟนพี่เทพ
และจุ๋ม
พี่จุภรรยาอ๋อภรรยาพี่เทพโพงาม
ใช่แล้วก็พี่แจง
ที่สามก็จุ๊บแจง
พี่จิ้ม
พี่จิม
พี่จ้ำ
ค่ะ
จอยโจ้จูน
แล้วก็มา
อยากเอาจูดอีกคนไหมคะ
อาจุด
เนี่ยแจ๊ดไงฮะแจ๊ด
อ๋อแจ๊ด
น้องแจ๊ด
น้องแจ๊ดคนเล็กนี่
อ๋อ นี่คือแม่แรกนี่8 คนไปแล้ว
ครับ
โอ้โหไม่เจ้าชู้เลย
ไม่เจ้าชู้
แล้วยังไงล่ะพ่อคะ2 3 4นี่ตามมายังไงอีก
ตามมาเพราะว่าแม่เขาใจดีครับ แม่จิ้มเขาใจดีพอเรามีเมียน้อยเขาก็ไปรับเข้ามาในบ้าน
อย่างนั้นเลย
เป็นหนูบีบคอตายไปแล้วค่ะหนูทนไม่ได้จริง
ถ้าเป็นแก
แต่แม่นี่คือ
ๆหนูรับไม่ได้เลยแม่ทำไปได้ยังไงเนี่ย
แม่นี่บอกอ่ะไม่เป็นไรมีแล้วเอาเข้ามาอยู่บ้านเดียวกัน
เขากลัวว่ามันจะเปลือง
แม่ก็เอาบริหารเองเลยจะ
งาน
บริหารเอง
ให้ใครเท่าไหร่ไงฉัน
<laughs> ใช่
ยังไง
กำอยู่
ฉันกำ
ใช่
โอ้แม่พี่
อยู่เอามา
นะ
ใช้ได้นะ
ตอนนั้นเป็นตัวโผลิเกไงเป็นหัวหน้าลิเก
อ๋อ อ๋อ
ก็พอจะมีตังค์บ้างนิดๆหน่อยๆ
ค่ะค่ะ
ไปเดินสายก็ได้เมียกลับมาอีก
เหงาอีกแล้ว
เหงาอีกแล้ว
ผู้หญิงเข้ามาหาอีกแล้ว ชีวิตพ่อนี่น่ารันทดนะ
แล้วคนหนึ่งก็แล้วสองก็แล้วสามก็แล้ว
น่าสงสารเนาะ
ยังไม่
เขาก็รับเข้าในบ้านหมด
3ตอนนี้อยู่กัน3ครอบครัวแล้ว
สี่คนอยู่ในบ้านเดียวกัน
โอ้โห
แล้วลูกเต้าก็คือขละไปหมดเลย
เยอะไปหมดเลย
เยอะมาก
พี่เคยคิดไหมในเราเนี่ยลูกแม่แรก พ่อเราอะไรเนี่ยทำไมเยอะแยะอะไรไปหมดเลยมีน้อยอกน้อยใจอะไรบ้างไหมพี่
ไม่มีนะ
ไม่น้อยใจหรอกแต่น้อยใจอย่างเดียวคือแบบว่าเราอยากเจอพ่อไงแต่ว่า
อืม
ปีนึงพ่อจะมาสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยพ่อก็จะมาหาสักทีวันนั้นวันไหนพ่อพอรู้ว่าพ่อจะมานี่แบบตื่นเต้นแบบว่า
อืม ทั้งบ้านเลยใช่ไหม
ทั้งบ้าน
ทางบ้าน
เออ
อุ้ยจัดแจงเก็บของเก็บข้าว ปัดฝุ่นอะไรเรียบร้อยดีใจพ่อจะมาเพราะ
มากันแล้วเวลาพ่อมาไม่แย่งกันใหญ่เลยเหรอพี่
รู้สึกเขินๆนานๆเจอพ่อทีแบบ
เขิน
อ๋อ
ไม่ค่อยได้เข้าใกล้
เขาไม่ค่อยเข้าหาแล้วก็นั่งมองแล้วก็ยิ้มกันอยู่งั้นนะ
มองแบบว่า
เออเหรอ
ไม่สนิท
เราเห็นตะรูปไง
เออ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 
คือพ่อมาจ้ำเดี๋ยวพอพ่อไปแม่ท้องอีกแล้วพอพ่อ
ไม่
เอ้า
มาจ้ำพอพ่อไปแม่ท้องอีกแล้วอยู่อย่างเงี้ย
เอ๊ะมาทำนี่มาทำอะไรอะคะพ่อ
มาทำอะไรพ่อ
ก็พอมาถึงคิดถึงแม่ก็ท้องแล้วก็ไปเลย
เออ อ๋อมาจ้องมองกันปุ๊บท้องเลยพี่จอยคิดว่าพ่อเรามีเสน่ห์ไหม
ไปหาเงิน มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามเนาะ
เออเออ
มีสิไม่มีจะอู้ไม่ใช่ว่าเมียแค่สี่นะที่ยังไม่มีลูกเนี่ยเป็นร้อยนะคะคุณ
ฮะ นี่ยังไม่ เป็นร้อยเลยเหรอพ่อ
ที่จำได้เนี่ยแม่บอกว่าที่พามาบ้านเนี่ยมาตลอดเปลี่ยนหน้ามาตลอดนะ
ที่จะ
หูย
ที่ไม่มีลูกนะแล้วก็เลิกลากันไปมีมาตลอดนะ
3 เดือน6 เดือน2 ปีนี่ไม่ถือว่าเมียนะ
ผู้ชายคนนี้มีอะไรดีเนี่ย
ไม่รู้
ถือว่าเป็นคู่นอนนะนี่เรื่องจริงครับเรื่องจริง
นี่แหละเขาเรียกเตี้ยจมูกโต
โอ้โห
นี่แหละเนี่ยสุดยอดแล้วคนนี้
ชีวิต 69ฝน69หนาวนี่พ่อนี่อย่างนี้
ผมไม่ใช่
ผ่านมาตลอด
เลย แต่แม่พี่ดิน่านับถือนะ
ใช่ค่ะ
แม่ก็รับได้ตลอดเลยเหรอ
เขารับได้ตลอด ก็อย่างดีถ้าเต็มที่เขาไปแอบนั่งร้องไห้ไม่เห็น
เหรอ แล้วเขาเคยมาแม่เคยมาบอกไหมกุ้มใจพ่อเมื่อไหร่จะเลิกสักทีอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่เคยนะไม่เคยแล้ว
ไม่เคย
เหรอ
แม่ก็ไม่เคยบอกว่าจะให้ลูกทุกคนแบบว่าโกรธพ่อหรือเกลียดพ่ออะไรเนี่ยจะไม่เคยแม่เขาจะแบบว่าบอกกับพ่อดีตลอดพ่อเขาต้องไปทำงานพ่อเขาเป็นคนดีนะอะไรเงี้ยเขาจะไม่เคยบอกให้ลูกๆเกลียดถ้าแม่เราคนเดียวเนี่ยถ้าบอกว่าพ่อเราไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าเชื่อว่าพ่อเราเป็นคนไม่ดีแต่แม่เราจะบอกตลอดว่าพ่อเราเป็นคนดีเราก็เลยไม่เคยเกลียดพ่อไม่เคยแต่พ่อเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่า
อืม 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 อ๋อ เราก็เชื่อนะ เออ อ๋อ เออเออ
<coughs> ถึงจะไม่ได้เลี้ยงลูกก็จริงนะแต่แกก็สามารถพาลูกๆมาทำมาหากินอะไรที่ลูกพอจะทำได้อันไหนทางไหนที่ลูกจะไปได้พ่อดันตลอดเขาเรียกว่าป๋าดันไง
เออป่าดันนี่ของแท้
ของแท้นี่ของแท้จริงๆ
เวลามีแบบว่า ภรรยามีลูกมีอะไรหลายคนอย่างเงี้ยพ่อบริหารจัดการในครอบครัวยังไงอะคะ
ก็เราพยายามแบ่ง ความรักความใคร่ให้เท่ากันแล้วก็มีเงินก็ตอนนี้เราก็มากองให้เห็นว่าตรงนี้มีแค่นี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เธออยู่กัน4 คนเนี่ย
ตอนนี้ประทานโทษพ่อคะอยู่กันครบเลยไหมสี่ภรรยาไหม
พอ ตอนนี้ เสียชีวิตไปคนหนึ่ง
ค่ะ
รถชนตายไปคนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ เขามีแฟนใหม่ไปคนหนึ่ง
ตอนนี้ก็เลยเหลืออยู่สองคน
เหลืออยู่ 2 คน
เหลือสองคน
อืมแล้วพ่อก็ค่ะได้เงินมาปุ๊บมา
2 คน ก็แบ่งกันไป
ค่ะ
คนบ้านนู้นมั่งบ้านนี้มั่ง
อืม
เหลือก็ให้ลูกให้หลานพ่อก็ไม่ได้เอาไปไหนตรงเนี้ย
อ่า
ให้ลูกให้หลานคนไหนที่ลำบากไม่มีรถขับก็อ้าวพ่อดาวให้ เอาขอจิ้มมั่งขอจอยมั่งคนนี้เขาลำบาก
ค่ะ
เอารวมกันนะลูกนะคนนี้เขายังลำบากอยู่ เอาออกรถให้เขาคันจะได้ไปหากินไปค้าขาย อะไรอย่างนี้
ก็จะช่วยกัน
ช่วยเหลือกัน
พอดีแบบว่าพอครอบครัวพี่น้องเนี่ยเริ่มพอจะมีแล้วพ่อก็จะช่วยกันดึงตรงนี้บ้างตรงนู้นบ้างใครที่มีแล้วก็ไปช่วยคนที่ไม่มี
คือเราไม่ได้แบ่งแยกว่าคนนั้นลูกแม่นึงลูกแม่นึงเราช่วยเหลือกันหมดเลย
ช่วยเหลือกันหมด
ช่วยหมด
อ้าวแหมพ่อบอกว่ามีวิธีการจัดการอย่างนี้แล้วเนี่ยอยากรู้ไหมล่ะคะพ่อคะว่าลูกๆพ่อเนี่ยคิดยังไงรู้สึกยังไงกับพ่อที่ดูแลเขาไปชม VTR กันค่ะ
พ่อเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วครับเป็นคนที่ว่ายังไงอะ เฉยๆลูกเมียเยอะลูกเมียเยอะ
พ่อจริงๆพ่อเขาเป็นไม่มีอะไรครับเขาเป็นคนแก่
รู้แล้วว่าแก่เขาเป็นคนดีครับเขาจะเป็นคนที่มีครอบครัวเยอะ12 คนครับแล้วเขาเลี้ยงลูกไงครับ
ก็เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ครับ
แบบไหนครับ
หากินเอาเองฮะ
นี่คนเล็กคนเล็ก
เนี่ยเจ้าพดุง
พ่อของพวกเราเนี่ยพ่อดมเนี่ยต้องว่านะ
คนสุดท้องคนกลางสุดท้องของท้องจอย
เกินแกไม่ได้แกจะหล่อตลอดและที่สำคัญหล่อแล้วก็รับตังค์อมตังค์อย่างเดียว
ไม่มีพูดเล่นพูดเล่นพ่อเป็นคนกล้ามากนะฮะ กล้าที่จะแต่งตัวมากเป็นคนวัยเดียวกันไม่กล้าอย่างแกนะครับ คนธรรมดาทำไม่ได้อะ
นอกจากคนบ้าอย่างเงี้ย
คนกล้ามาก
สังเกตคือสมัยนี้เด็กวัยรุ่นชอบห้อยใช่ไหมคะห้อย พ่อมีห้อยใหญ่กว่าด้วยต้องใหญ่กว่า
จริงๆมีโซ่ฮะที่มีโซ่จริงๆแล้วแกก็อยากจะหาซื้อพอดีแกเลี้ยงหมาไว้แกก็เลยไปเอาโซ่ที่หมามา
ไม่มีไม่ได้เลี้ยงหมาไม่เลี้ยง
วันพ่อนะฮะพ่อก็
พ่อใจดีใจกล้าแต่กลัวเมียครับ
ไปคิดเอาเองแล้วกันพูดถึง
กลัวมีเมียคนเดียวครับ
พ่อเป็นคนที่น่ารักนะครับแล้วก็ เนื่องวันพ่อเราก็อยากให้พ่อดมของเราเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงครับอยู่กับเรานานๆนะครับเป็น100 ปี200 ปี
80ก็เล่นขี้กัน
พ่อไม่ต้องดีใจพูดเล่น
พูดจริงมีความสุขมากนะพ่อนะสวัสดีครับ
พ่อไม่เคยตีลูก ก็จะไม่ตีมีอะไรก็แบบคุยเล่นกันแบบสนุกสนานเป็นกันเองแฟร์ๆแบบฝรั่ง ไปกินเที่ยวกับไปด้วยกันแบบว่าเที่ยวกันแบบเด็กๆเขาก็ไปได้เป็นห่วงพ่อก็เป็นห่วงเรื่องเขา ขับรถเองไปกองละครไปอะไรอย่างเงี้ย ชอบอยากให้เขา มีน้องๆไปดูแลด้วยแต่บางทีพวกเราก็ไม่ว่างอะไรเงี้ยแล้วบางทีพ่อเขาขี้เกียจรอคนนู้นคนนี้ก็ขับรถไปเองก็อยากให้เขาระวังเรื่องรถแล้วพ่อก็ขับรถเร็วด้วย ก็อยากให้พ่อเขา ดูแลเรื่องการพักผ่อนในการขับรถไปทำงานอะไรตรงเนี้ย
โอ้โห นี่เหมือนพ่อพูดกับลูกไม่ใช่ลูกพูดกับพ่อนะเตือนทั้งแบบว่าโอ้โหพ่อดูแลสุขภาพพ่อขับรถเร็วพ่อแต่งตัวซิ่งเอ๊ะใครพูดถึงใครกันแน่พ่อวันนี้มีห้อยเลยพ่อห้อยมาจริงๆด้วยอ่ะพ่อไหนโชว์หน่อย
โชว์หน่อย
พ่อไหนพ่อนี่
เห็นไหม
โอ้โหนี่ขอโทษทีมงานวัยรุ่นกว่าพ่อนี่ยังไม่มีเลยนะโซ่อย่างเงี้ย
นี่วัยรุ่นลูกแต่งอะไรพ่อแต่ง
นี่รุ่นใหม่มาเลย
ไม่ยอมใครเหมือนกันเรื่องนี้
รูปหัวใจเต็มโอ้โห หัวใจเต็มหน้าจอเลยอ่ะโอ้โหพ่ออันนี้ฉันว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของผู้ชายคนนี้แหละติดตามติดเทรนด์แฟชั่นตลอดเวลาแหมโซ่เซอร์มีพร้อมสับ
ทุกอย่าง
ก็วันไหนเมียจับได้ก็โซ่นี่แหละค่ะ
รัดคอ
เมียจับได้
พ่อตกลงนี่พ่อแย่งหมาที่บ้านมาจริงไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะอันนี้ซื้อมานะ
ซื้อมา
โอ้โหนี่ตุ๊กตาโอ้ยวัยรุ่นมากๆนี่เมื่อกี้เขาพูดกันถึงพ่อไปละพี่จอยไม่ดีกว่า พ่อลูกสาวคนนี้เป็นไงคะ
อ๋อ
พ่ออย่าพูดนะเดี๋ยวขนลุก พ่ออย่าพูด
เป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก
อ้าวทำไมอะพ่อ
ออกทีวีนะพ่อหนูอายเขาเนี่ย
บอก คือ ลูกไม่เถียงได้ไหมก็หนูไม่ผิดนี่พ่อ อะไรอย่างเงี้ย
มีการถกเถียง
หนูไม่ผิดทำไมผิดเขาหัวทุนฝาเลยนะก็บอกยอมผิดซะหน่อยไม่ได้เลยลูก
เถียงไว้ก่อน
เถียงไว้ก่อน
พ่อสอนไว้
อะไรไม่รู้แหละฉันขอเถียงก่อน
เถียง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 ไม่รู้อ่ะผิดถูกอะไรเถียงไว้ก่อน
แต่พอรับหลัง พ่อเขามีตังค์ใช้หรือเปล่า นี่พ่อเขาเป็นไรเปล่าเนี่ย
อ๋อแอบเป็นห่วงเป็นห่วง
แหมลูกก็ต้องมีบ้าง
ใช่ไหม
อันเถียงเนี่ยก็คือแบบว่า
คือเถียงอย่างเดียว
ฝึกปากไปอะไรไปเล่นตลกไงเล่นตลกก็ต้อง
รับสมอง
รับสมองรับปากไปใช่ไหม
แต่พ่อบอกปวดหัวเลือกเกินนี่พ่อบอกงี้แล้วนะเอาพี่น้องคนอื่นบ้างมา เขาคิดยังไงกับพี่ เขามีเมาส์มาถึงเหมือนกัน
เมาส์เราอีกแล้ว
ใช่แล้วเชิญชมค่ะ
พี่จอยก็ไม่มีอะไรครับพี่จอยก็เป็นคนตาเล็ก
ตาเล็กครับปากเจอ
ถูกกลาง
ตัวดำตัวดำนะว่าในร่างกายมันเนี่ยไม่มีอะไรดีนะครับแต่ว่ามีการแสดงนะที่อุ้มชูมันได้ ถ้าเป็นผู้หญิงถ้าเปรียบเทียบแล้ว อย่างนี้ไม่ได้ขี้เหร่นะก็ได้ขี้หมาเลยนะ บางคนก็ถามน้องจอยนี่มีสามีหรือยังครับ
เยอะมากเยอะมาก
เขามีสามียังครับ
บางคนก็ถามว่าเธอถามว่าเอ๊ะ คุณจอยเนี่ยเป็นเมียพี่ค่อมหรือเปล่า
คนนู้นมั่งแหละเมียคนนี้มั่งแหละไม่ใช่
แต่ไม่ใช่ครับน้องจอยเป็นเมียชาวคณะนะครับ
เฮ้ย ไม่ใช่เป็นพี่น้องกัน
พี่น้องกัน
พี่จอย
ยังครับยังครับ
นิสัยดีครับ
ส่วนมาก
แฟร์พี่จอยแฟร์
ตอนนี้ก็ดูใจพี่จอยดูใจกัน
ดูใจกันอยู่
ดูใจกับติ๊กอยู่
ครับ
ดูใจ
แฟนเขาคือติ๊กฮะ
กินสีอะ
พูดถึงน้องจอยฮะต้องว่าน้องจอยเป็นคนที่ดำมากครับในจำนวนพี่น้องของเราเนี่ย
ดำแต่ตัวแต่ว่าใจดี
ใจสะอาดมากขาวผ่องแต่ก็ต้องมีดำบ้างอ่ะ
น้องจอยเป็นคนขยัน นะครับ รักพ่อรักแม่รักพี่รักน้อง
ขอบใจ
ไม่เถียง
ไม่เถียง
เป็นเด็กเชื่อฟังพี่น้อง
ไม่เถียงเลย
น่ารักนะฮะ เป็นคนขยันทำงานมากใจสู้หญิงเหล็กครับคนนี้ไปดูกล้ามเป็นมัดเลย
มันอ้วน
พี่จอยก็ เป็นคนที่ดีมี character ประจำตัว
มีฉายาอะไร
มีฉายาหญิงอึดค่ะหญิงอึดทำได้ทุกอย่างโอ้โหเหล็กแข็งแกร่งมาก
ทำได้ทุกอย่างไม่พักไม่ผ่อนชีวิตนี้ทำงานอย่างเดียวบ้างานอย่างเดียว ดีครับดี
น่ารักมาก
จะได้สบายจะได้เป็นที่พึ่งของเราได้
ความหวังของเราก็อยากให้น้องจอยขาวฮะ เพราะมันดำมาหลายปีแล้วอยากให้มันขาวบ้างไม่รู้จะทำยังไงดีอยากให้น้องเราขาว
ไม่ได้น้องจอยปีหน้าจะส่งโอลิมปิกแล้วฮะ
ครับผม
ดำอึด
อยากจะฝากเขาเรื่องการพัฒนาในความเป็นศิลปินน่ะอยากให้เขาสะสม วัตถุดิบของความเป็นศิลปินไว้เยอะๆไม่ว่าจะร้องเล่นเต้นระบำอะไรต่างๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขามีแต่ของเก่าติดตัวมาหนึ่งจอยเขาเป็นคนรำเก่งแต่ว่าพวกเพลงใหม่ๆท่าเต้นใหม่ๆหรือ เรียนรู้โลกใหม่ๆเนี่ยบางทีเขาไม่ค่อยรู้อยากให้เขาเพิ่มเติมตรงนี้เพื่อที่จะได้เป็นศิลปินที่มีคุณภาพสร้างงานดีๆให้กับท่านผู้ชมต่อไป
พี่น้องทั้งหลายโอ้โห ระดับคุณภาพทั้งนั้น
แต่ก็รักกันนะถึงจะแบบว่าพูดว่าอะไรกัน
แซว
กันแต่ว่าเราเข้าใจกันว่าเขารักเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะพ่อลูกสาวก็สวยนะห่วงไหมอะคะ
มองตรงไหนสวยเนี่ย
พ่อแหม
ผมยังมองไม่สวยสักทีเลย
มันต้องมีมุมอะมันต้องมีมุมพ่อมองไม่สวยแต่ชายอื่นจะมอง
พ่อแค่ตรงกลางไม่ได้นะพ่อต้องหามุม มีมุมที่
มันต้องมีมุม
ไปยืนมุมนู้นไปแล้วสวย
มันไกลไปแล้วพ่อ
ห่วงไหมพ่อคะ
แต่เรื่องห่วงลูกนะครับผมไม่ห่วงนะ
ไม่ห่วง
คือว่าเราจะบังคับจิตใจครับเพราะเมื่อก่อนเราเคยถูกบังคับมาว่าอย่าไปนู่นนะอย่าไปนี่นะ เราก็ไม่ชอบแต่เรามานึกว่า ปล่อยครับชีวิตใครชีวิตมันแต่สอนว่าให้ทำดีที่สุดแล้วให้เลือก ทางเดินให้ดี นะอย่างพ่อเนี่ยอย่าเดินตามทางพ่อฉีกไปทางอื่นเพราะพ่อเดินทางไม่ดีก็ไม่อยากให้ลูกมา
เดินทางลูกรัง
เดินทางลูกรัง ให้ลูกไปในทางไอ้คอนกรีตเนี่ยให้เดินไปดีๆ
ชี้ทางให้แล้วพี่พ่อพี่อีกแล้วแหมหนูก็ติดแล้วเกิน
พี่ก็พี่บ้าง
แล้วเวลาเจอเนี่ยผู้ชายมาจีบลูกเราหรืออะไรเงี้ยพ่อต้องบอกว่าแหมสเปคลูกเขยเราจะต้องเป็นแบบตลกเท่านั้น
ไม่ได้เลยไม่สนใจเลยใครก็ได้
ใครก็ได้
แต่ขอให้เป็นคนดี แค่นั้นเอง
เพราะพ่อมีเคยแนะนำเรื่องแบบชีวิตคู่เรื่องความรักอะไรกับลูกๆอะไรไหมคะ
มีอยู่อย่างเดียวครับ สอนลูกผู้หญิงว่า ถ้าผัวไม่ดี เลิกกัน อย่าอยู่อย่าทน เพราะว่าทนไปไม่ได้อะไร อย่างพ่อก็เหมือนกันถ้าเมียไม่ดีพ่อบอกเลิกนะแล้วก็เลิกเลย ถ้าไม่ดีแล้วชีวิตคู่ถ้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลานี่ก็จะอยู่ไปทำไม
ในความที่เราเป็นพ่อเป็นลูกกันเนี่ยมีถึงจะมีแม่หลายคนมีลูกหลายคนพี่จอยว่าอะไรมันทำให้ความรักความผูกพันระหว่างพ่อกับพี่จอยแล้วก็ลูกคนอื่นๆมันแบบดูกระชับดูมันมั่นคงดูเนี่ยทุกวันนี้เราก็ยังแบบใกล้ชิดกันตลอดเวลาเลยในพ่อ
แต่ว่าพูดถึงตอนเด็กๆเนี่ยจอยก็ไม่ได้ใกล้ชิดกับพ่ออยู่แล้วเพราะว่ามีพี่สาวเนี่ย รับไปเลี้ยง
ป้าก็เลี้ยงอยู่
ป้าจะเลี้ยงอยู่แบบตอนเด็กๆน่ารักไงคะ
ค่ะพี่
คืออยากจะเอาไปอุ้มชู
ใครบอก
พี่สาวเอาไปเลี้ยง
เห็นก้อนดำๆก้อนหนึ่งก็แบบว่าไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกับพ่อที่ใกล้ชิดกันจริงๆก็คือตอนที่มาเล่นตลกมาอยู่ด้วยกันมา
คลุกคลีกัน
คลุกคลีกันเจอกันทุกวันได้พูดได้คุยอะไรก็ความใกล้ชิด ก็ ทำให้เรารู้สึกว่า พ่อเราเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนที่สมองดี
ค่ะ
แล้วก็กล้าแสดงออกไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาลุยตลอดเวลาเราก็ดูจากตัวพ่อเราเนี่ยแหละว่าพ่อเราเป็นคนแบบนี้แล้ว เราจะไม่กล้าเหรอเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องนึกถึงพ่อจะนึกถึงพ่อว่าพ่อเขายังทำได้แล้วเราเป็นอะไรเราถึงทำไม่ได้เราถึงได้คิดว่าพ่อเนี่ยเป็นผู้นำที่ดีแล้ว
เนี่ยคำนี้ต้องสอนไว้เลยว่าไม่ได้ไม่ได้เนี่ยต้องจำไว้เลย
ที่คิดว่าทำไม่ได้หรอกทำไม่ได้หรอก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องได้ ต้องให้ได้เพราะคนเราก็ให้มันสมองมาเท่ากัน
ค่ะ
เขาทำไมทำได้แล้วเราเป็นอะไรทำไม่ได้
วันพ่อใกล้เข้ามาแล้วพี่จอยค่ะมีอะไร อยากฝากถึงพ่อไหมหรืออยากพูดกับพ่อไหมคนอื่นๆเขาฝากกันมาหมดแล้วนะ
เหรอ ก็อยากจะบอกพ่อว่า เราก็รักพ่อนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะให้พ่อมีสุขภาพที่แข็งแรงอะไรที่พ่อแบบว่าเครียดมากก็ไม่อยากให้พ่อเครียดเพราะว่าพ่อก็เริ่มอายุมากก็ไปทุกทีแล้วก็อยากให้เขาแบบว่าสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นที่รักของลูกๆตลอดไป แล้วเราก็จะบอกว่าเราก็รักพ่อนะอะไรอย่างเงี้ย
พ่อก็รักลูกรักทุกคนไม่ใช่ว่ารักคนนั้นรักคนนี้ รักทุกคนแต่เราไม่มีเวลาที่จะไปให้ความรักกับลูกทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็คิดอยู่ว่าลูกไปทำอะไรลูกขับรถออกจากบ้านไปทำงานพ่อภาวนาขอให้ลูกปลอดภัยนะอะไรอย่างนี้
ค่ะ นี่แหละความรักความผูกพันระหว่างสองคนพ่อลูกความจริงไม่ใช่แค่สองคนนี้บอกแล้วพ่อมีอีก14คนที่นี้บางคนก็ได้ฝากความรักความคิดถึงนะคะมาหาพ่อแล้วก็หาพี่จอยในวันนี้ด้วย แหมเห็นแล้ววันนี้หลายๆคนก็คงจะนึกถึงพ่อของตัวเองที่อยู่ข้างๆกันแล้วนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับคุณพ่ออุดมและพี่จอยชวนชื่นที่สละเวลามาคุยกับมุมมองแห่งรักในชูรักชูรสวันนี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณค่ะและก็ต้องขอบคุณนะคะสถานที่บ้านสวนดินเผาทาวน์อินทาวน์ด้วยค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ไปชมช่วงต่อไปของชูรักชูรสกันต่อเลยค่ะ